ดอกฟ้า80
ผมต้องวางลิงก์ให้ไหมเนี่ย แป๊บนึง
อะไรนะพี่
ต้องวางลิงก์ให้ไหม
ไปใส่ไว้ในแคปลิงก์ไปวางไว้ในเฟซเลยพี่ในแชทอ่ะเดี๋ยวไปดู
ได้เลยวางลิงก์ให้ไหม
แต่ไม่ต้องดูก็ได้ลุ้นอยู่ในเกม มาพี่ไปใส่ไว้ในแคปของลิงก์ไปวางไว้ใน
เอาผม
วิดีโอครับติดอะมันจะขึ้นตรงช่อง
วา งลิงก์ใน
ถ้าติดพี่เอาไป 500M
โอ้ขอบคุณเลย
เจ็ดเค
ผมวางลิงก์แล้วใน TS
เคพี่
กี่ชุดเนี่ย
ชุดเดียวดิ
2 เม็ดเหรอ
นี่
Extender โอ้ยขาว
ครบนะ
เพลงเราๆหน่อย เอานะ
ติดไหมพี่โอ
เอา2 เม็ดรวดเลยนะ
ครับ นี่ไงกำลังทำอยู่เนี่ย
เขากดทีเดียวเลยฮัลโหล
ไปดูจะติดไหม
เฮ้ยมอไซค์ ไอ้เหี้ยมอไซค์หอมหวานโหดจังวะ
โอ้โหล้มเหลวหมดเลย
โอ้ย
โอ้โหคาตี้เลยพี่อุ้มมาโหล เทพอย่าไปยอมพี่สัก7 เมตรไป
แล้วทำไมมันเด้งอันเดียวอ่ะ
ไม่มันล้มเหลวหมดอ่ะ
พี่เทพ ยอมยอมเหรอพี่เทพ
พี่เทพ7 เมตรพี่เป็นผมผมไม่ยอมแล้ว ยังไม่ได้ครึ่งนึงของราคาครึ่งเจาะข่าวเลยเนี่ย
ต้องเอามาทีเป็นสิบสิบเม็ดอ่ะ
งั้น
เออต้องติดมั้งเลยไอ้นี่ พี่มีโอกาส20 ครั้งนะพี่เท่าทุนนะ เม็ดละ190ใช่ปะ เจาะข่าวเม็ดละ4,000มีโอกาสประมาณ18-19 ครั้งนะเท่าทุนนะ แต่ถ้าไม่ติดเลยก็เหี้ย
เอา ถ้าสัก10 เม็ดอ่ะผมว่าต้องติดสัก2 เม็ดอ่ะ2-3 เม็ดอ่ะ
อ่ะ15ใน1อ่ะ1ใน15พี่พี่
ใจ ใจถึงเงินถึงมาเลย
เยเค
เดี๋ยวครับจอแดงใช้อะไรมั่ง
ถ้าครับเจาะแดงต้องใช้เจาะกลาง
มันเหมือนกันที่เวลาจะใช้วัตถุดิบที่น้อยลง
อืม
ใช้เจาะที่ขั้นน้อยลงไป
ถ้าเจาะแดง
โอ้ยเนี่ยยัดสมุดไปก็รู้เรื่องละ
เจาะแดงเหมือนกันน่ะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นใช้เจาะกลาง1 เม็ด
ไม่ยอมพี่เทพมีโอกาสอีก18 19ครั้งนะ
เอาเจาะขาวไปเลยทีเดียวซื้อเจาะแดงมาเลย
เหมือนพี่ซื้อเจาะข่าวมาลุ้นนะ ที่ใครไปยุเขาเนี่ยพี่เวลา
ฮะ
ใครยุเขา
อยู่ใคร
เขาเซียนเองใช่ปะ ไอ้ครับเจาะ เฮียโดนไป2 เม็ดเงียบกริบเลยพี่เทพกู
<laughs>
ไม่ใช่ของฉันของพลา
เอาละ
ของพี่นะเมื่อกี้2
เออ
เม็ดนั่นน่ะ
โถ่ คิดว่าพี่เทพเซียนเงียบไปเลย
<laughs> ไปในกันเราแคมปัสปะ
เขาพลาไม่ได้นั่นหรอกแต่ฉันอายุเอง
คิดขึ้นมาทำไงเนี่ย
ถือขึ้นมารวยนะ
ถ้าเมื่อกี้ติด2 เม็ดเลยอะพี่โอ
โอ้รวยเลย
โอ้โห
ถือว่าเปิดหัวพี่
ดอกฟ้าด้วย
อะดอกฟ้าพี่โอเพิ่มไปหน่อย
มีนี่หว่า
ทอยเต๋าก่อนพี่ทอยเต๋า
เฮ้ยมีคนโมโหวะ
ได้เลย
<laughs> คนโมโหวะ
ใจเย็น
พวกเรา
<laughs>
พวกเราควรออกตี้เขาอะแล้วเขา stream อยู่อะไม่ต้องไปอยู่ในตี้
กดยังไงว่าทอยเต๋า
พี่พลา
อะ
พี่ควร
กดยังไงทอยเต๋าเนี่ย
กดหัวตัวเองไงพี่
กดชื่อตัวเองอ่ะแล้วก็ทอยเต๋าขอ
อ๋อ
ขอ ขออะไรดีวะ
900บวก
เออ900ก็ได้
พี่พลาควรจะไอ้นี่นะทีละแบบ
ฮะ
ทีละ7 เม็ดอะ
โอ้
โอ้โห
เจ็บเจ็บจัดเนี่ย
โอ้ไอ้นี่แค่เท่าไหร่เอง18 19 M
220แล้ว
เอาแล้วพี่ไม่จัดนะ
จะเอามากกว่านี้ไง
โอเค
95ขึ้นใช่ไหม95
ใช่
ไอ้ลงท้ายด้วย6กับ8ไม่เอา
มี
<laughs>
ถือเคสซะด้วย
เอาวะ
อ่ะ
949เออ
เอาเลยเอาเลยเลยภูมิมาเร็ว
อ่ะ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 
สำเร็จ
<laughs>
25 วิมีเวลาท่องไป
ต้องนะโมแล้ว
มันต้องมาละวะมันต้องมาดีวะ
นะโมนะโม
ดูแล้วเงียบๆนะ
ทีมโก้ ทีมโก้คนแรกอะมันต้องมาดิวะ
ดูแล้วเงียบๆนะ ล้มเหลว
โอ้ล้มเหลว
โอ้โห
มันต้องเยอะๆอะพารา
น่าเสียดาย
ต้องรอพี่เทพแล้วแหละพี่เทพไปจัดมา10 เม็ด
10 เม็ดผมประกันได้ว่าต้องติด3เม็ดอย่างน้อย
ฉันเหลือตังค์ ฉันเหลือ M ในตัวแค่50 M นะเพื่อน
พี่เอาไหมในตี้เราคนละเม็ดระยะให้พี่โอคนละเม็ดอ่ะ พี่โอคนละเม็ดอ่ะว่าต้องมีคนติดทักเม็ดนึงอ่ะแล้วก็จะรู้ได้ไงว่าใครได้
นั่นน่ะสิ
หารกันเอา
<laughs>
ถ้าติดขึ้นมาก็หารกัน
โดนไป3 เม็ดนี่ยัดสมุดก็รู้เรื่องแล้วหน้าไหนนะวะหน้ากี้ปะวะ
นี่ วิบวิบวิบเฮียวิบวิบวิบ
<laughs>
จริงๆอะเนี่ยไอ option costume มันเนี่ยมันควรจะสลับกันเว้ย ไอคราฟให้ได้ top อะมันได้30อยู่แล้วใช่ไหมพี่อุ้ม แล้วคีมึงไป off มันได้12ป่ะได้เพิ่มมาอีก2
เอาอุ้มไม่ชวนบีลงดันออกเยสแล้ว
นะ เห็นลง125แมลงอยู่นะเมื่อกี้
นอนแล้วออกแล้ว
งอนเลย
ควรทักไว้ทักไป
พี่ยังเห็นลง125แมลงอยู่ลงกับใครไม่รู้
ผู้หญิงคิดน้อยใจนะพี่
ไว้ครับ
อ้าวชิบหาย
<laughs>
อุ้มลงดันได้ปะน่ะ
เด็กพี่เทพลงอะไรบ้างแข่งปั๊บไหม
เดี๋ยว ฉันไป นี่แป๊บนึง
เออไอ้ต่อยไหมเนี่ย
อ๋อแล้วพี่เจ็บ
น่าจะพักแล้วพี่
พัก
เจ็บแล้ว
โอ้
พอก่อน
ตีไม่ได้ กดปาร์ตี้ไม่ได้อยู่ดี
งั้นผมจบ stream เลยนะ
พี่อยู่หน้าจอเปล่า